สวัสดีครับ ผมอัตตาหิ วันนี้ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง เด็กหญิงจากอีกฟากฝั่ง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าซีวา ที่ถูกทิ้งไว้ในป่า และได้รับการเลี้ยงดูจากสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่า ครู ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งปีศาจที่อาศัยอยู่ในโลกอีกด้าน ที่เรียกว่าด้านนอก โลกของซีวาและครูนั้นถูกแบ่งแยกจากโลกมนุษย์ โดยมีคำสาปที่ว่าหากสิ่งมีชีวิตจากด้านนอกสัมผัสกับมนุษย์จะกลายเป็นปีศาจสีดำ สำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่ 8 นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังสปอย อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอตอนที่ 36 ครูสังเกตเห็นว่าเสื้อคลุมของซีวาหายไป เขาจึงคิดว่าเธอน่าจะออกไปข้างนอก เขาจึงรีบออกไปตามหา และตะโกนเรียกเธอไปด้วย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา จนกระทั่งเดินมาถึงจุดที่รองเท้าของเธอวางอยู่ เขาได้ถามกาพวกนั้นว่า พวกมันเห็นเธอบ้างไหม ซึ่งมันก็บอกว่าไม่เห็น เพียงแค่เห็นบางอย่างถูกฝังอยู่จึงขุดขึ้นมาเท่านั้น เขาจึงถามย้ำอีกครั้งว่า พวกมันไม่เห็นจริงๆใช่ไหม ซึ่งพวกมันก็บอกว่าใช่ เพราะพวกมันก็เพิ่งออกมาจากการต่อสู้เหมือนกัน ต้องเป็นเขามากกว่าที่ควรรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน พอได้ยินแบบนั้น เขาก็เข้าไปจับตัวมันไว้ทันที พร้อมกับบอกว่า เพราะเขาไม่รู้ เขาจึงตั้งคำถามอยู่ในตอนนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องถามมันดีๆอีกครั้ง ว่าเห็นเธอบ้างไหม เพราะเขาคิดว่าเธอคงไปได้ไม่ไกล พวกมันจึงพากันบินออกไป เขาจึงหยิบรองเท้าของเธอขึ้นมา แล้วถามว่าทำไมต้องออกมาลุยหิมะแบบนี้ แล้วทำไมต้องออกไป มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือเธอถูกทหารจับตัวไปแล้ว แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทหารพวกนั้นไม่รู้จักบ้านของเขา ส่วนทหารหัวนกทั้งสองคนก็กลายเป็นต้นไม้ไปแล้ว จึงไม่มีทางที่จะมีใครจับเธอไปได้ สุดท้ายเขาจึงคิดว่าเธออาจจะได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ดังนั้นเขาต้องรีบหาเธอให้เร็วที่สุด เขาเดินตามหาเธออยู่แบบนั้น จนกระทั่งได้ยินเสียงเธอที่เรียกเขา เขาจึงตะโกนตอบเธอไป แล้วเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายพบว่าเธอนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เขาจึงรีบเข้าไปถามเธอว่าทำไมเธอถึงออกมาจากบ้าน ทำไมไม่รอเขาตามที่ตกลงกันไว้ ทั้งๆที่ร่างกายของเธอยังอ่อนแออยู่ เธอจึงบอกว่าเธอขอพรให้เขาเจอเธอเร็วๆ ซึ่งมันก็ได้ผล ว่าแล้วก็ยื่นสร้อยคอของเขาให้เขาดู และยังบอกอีกว่าเขาเคยบอกว่ามันเป็นของสำคัญเธอจึงพยายามเต็มที่เพื่อตามหามันให้เจอ ว่าแล้วก็ยื่นมันให้เขาซึ่งเขาก็กำมันไว้แน่นพร้อมกับคิดว่าทำไมเธอต้องทำขนาดนี้เพื่อมันด้วย และในตอนนั้นเองเขาก็สังเกตเห็นว่ามือของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วซึ่งนั่นแปลว่าคำสาปกำลังลุกลามไปเรื่อยๆและเธอเหลือเวลาไม่นานแล้วนั่นทำให้เขาสมเพชตัวเองมากที่ไม่สามารถทำอะไรเพื่อเธอได้เลยพอเห็นว่าเขาเงียบไปเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเขากำลังโทษตัวเองเธอจึงบอกเขาว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยเพราะมันเริ่มต้นก่อนที่เขาจะกอดเธอเสียอีกเธอสังเกตเห็นมันตอนที่ย้ายมาบ้านหลังนี้ใหม่ๆเมื่อมาถึงบ้านใหม่เธอรู้สึกเหนื่อยมากยังไม่เคยเป็นมาก่อนแต่เธอก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยจนกระทั่งเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าและเห็นว่าบริเวณหน้าอกของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามว่าทำไมเธอถึงไม่บอกเขาตั้งแต่แรกเพราะบางทีมันอาจจะหาทางป้องกันได้แต่เธอก็บอกว่าไม่มีทางที่จะทำให้คำสาปนี้ดีขึ้นได้ และเธอก็รู้ว่าเขากังวลเกี่ยวกับเธอตลอดเวลาและที่เขาออกไปข้างนอกก็เพื่อที่จะช่วยเธอเพราะแบบนั้นเธอจึงอยากพยายามเพื่อเขาบ้างว่าแล้วก็ยิ้มออกมาก่อนจะเปลี่ยนไปเป็นร้องไห้ซึ่งเธอก็รีบพุ่งเข้ากอดเขาทันทีพร้อมกับบอกว่าอย่าไปไหนอีกในระหว่างที่กอดเธออยู่นั้นเขาก็คิดได้ว่าเขาเป็นคนที่โง่มากที่ผ่านมาเขาเอาแต่คิดที่จะปกป้องเธอจนลืมไปว่าที่ผ่านมาเธอแค่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่เคียงข้างเธอ พอคิดได้แบบนั้นเขาก็เดินไปหยิบดาบและบอกว่าครั้งนี้เขามั่นใจว่าจะช่วยเธอได้แน่นอน ว่าแล้วก็ใช้ดาบกรีดเข้าที่หน้าอกของตัวเองจากนั้นก็จับมือเธอเข้าไปในนั้นพร้อมกับบอกให้เธอเอาวิญญาณของเขาไป ตอนที่ 37 ครูนั่งดูซีวาขณะที่เธอหลับอยู่บนเตียงพร้อมกับคิดว่าที่ผ่านมาเขาออกเดินทางตลอดทั้งที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายปลายทางคืออะไร แต่เขาก็ไม่สามารถยอมแพ้ได้มีบางส่วนที่เขาจำได้ว่าการเป็นมนุษย์เป็นยังไงแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเองแต่เขารู้ว่าถ้าเขาหยุดตัวตนของเขาจะหายไปและนั่นมันทำให้เขากลัวจนกระทั่งเขาได้เจอกับเธอเธอเหมือนแสงเทียนที่ส่องสว่างแต่ก็ริบหรี่เกินจะเห็นทางข้างหน้าเธอเปราะบางมากจนกลัวว่าลมหายใจจะดับสูญแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าสิ่งอื่นใด คิดได้แบบนั้นเขาก็มอบสร้อยคอให้กับเธอพร้อมกับบอกว่าเขาอยากให้เธอเก็บมันไว้มากกว่าและหวังว่าเธอจะใช้ชีวิตโดยไม่รู้จักความมืดมิดและขอให้เธอได้พบกับแสงสว่าง จากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องไปซีวาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่พร้อมกับคำถามว่ามันเป็นแค่ความฝันใช่ไหมแต่เธอก็เห็นว่าเธอกำสร้อยคอเอาไว้ ซึ่งพอเปิดดูหน้าอกก็เห็นว่ารอยดำหายไปแล้วพอรู้แบบนั้นเธอก็รีบลงจากชั้นสองเพื่อบอกให้ครูรู้ แต่ไม่ว่าจะตามหาเขาที่ไหนก็ไม่เห็นเธอจึงคิดว่าเขาน่าจะยังไม่กลับมาระหว่างที่ยืนรอก็มีหิมะตกลงบนหัวของเธอเมื่อหันไปดูก็เห็นว่าเป็นฝีมือของกาพวกนั้นเธอจึงบอกพวกมันว่ารอยสีดำบนตัวของเธอหายไปแล้วนั่นทำให้พวกมันถามกลับมาว่าเธอทำได้ยังไง แต่เธอก็บอกได้เพียงว่าเธอไม่รู้และยังบอกอีกาว่าเธออยากจะบอกให้ครูรู้ซึ่งมันก็ถามเธออีกว่าทำไมเธอจึงคิดจะบอกทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอบอกเองว่าอย่าบอกเขาซึ่งเธอก็บอกแค่ว่าเธออยากให้เขารู้มันจึงปล่อยให้เธอออกตามหาเขาซึ่งไม่นานเธอก็หาเจอและเขาไปเรียกเขาให้รีบกลับบ้านจากนั้นก็วิ่งนำไปก่อนแต่เขาก็ไม่ได้ตามเธอมาเธอจึงกลับไปจับมือเขาเพื่อพากลับบ้านเมื่อกลับไปถึงกาก็รีบพูดทันทีว่าคำสาปของเธอหายไปแล้วนั่นทำให้เธอโวยวายเพราะเธออยากจะเป็นคนบอกเขาเองแต่มันก็ยังไม่พูดคำว่าคำสาปของซีวาหายไปแล้ว เธอจึงหันไปหาเขาแล้วกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ แต่เขากลับถามขึ้นมาว่าซีวาคืออะไร นั้นทำให้เธอหยุดนิ่งทันทีก่อนจะบอกว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เขาไม่ควรล้อเล่นตอนนี้เพราะมันไม่ตลกและเขาก็ไม่เก่งเรื่องนี้แต่เขาก็ถามอีกว่าเรื่องตลกคืออะไร นั้นทำให้พวกกาเริ่มคุยกันว่าอาการของเขาแปลกไปมากเขาดูเหมือนจะลืมทุกอย่างจังหวะเขาก็พูดขึ้นอีกว่าเขาไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดถึงอะไรพอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าเขาคงจะเหนื่อยมากแล้วจริงๆดังนั้นเขาควรกลับเข้าไปในบ้านแล้วพักผ่อนให้เพียงพอว่าแล้วก็ผลักเขาเข้าไปในบ้านพร้อมปิดประตูเอาไว้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเธอก็คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงลืมเธอไปแบบนี้และในตอนนั้นเองคนภายนอกก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามเธอว่าเขาพยายามแล้วใช่ไหม และดูเหมือนว่าเขาจะทำสำเร็จด้วยพอได้ยินแบบนั้นเธอก็หันไปถามมันทันทีว่ามันรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นก็ได้โปรดบอกเธอด้วยซึ่งมันก็บอกว่าเขาได้มอบจิตวิญญาณให้กับเธอจากนั้นก็อธิบายวิธีที่จะมอบจิตวิญญาณให้เธอเข้าใจก่อนจะสรุปว่าจิตวิญญาณของเธอได้รับการซ่อมแซมแล้ว พอได้ฟังแบบนั้นเธอก็จับหน้าอกตัวเองแน่นก่อนจะถามอีกว่าเขาทำแบบนั้นจริงๆใช่ไหมซึ่งมันก็บอกว่าเขาจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปที่มีความคิดและการตัดสินใจเป็นของตัวเองเขาจะไม่พูดคุยเสียงดังไม่ตอบโต้เหมือนอย่างที่เคยทำเขาจะกลายเป็นเหมือนคนที่โดนคำสาปทั่วๆไปและรอเวลาสิ้นสุดของการดำรงอยู่ตอนที่ 38 หลังจากได้ฟังคำอธิบายจากคนภายนอกซีวาก็เข้าไปหาครูที่อยู่ในบ้านแล้วถามเขาว่าเขายังไม่ได้ลืมไปทั้งหมดใช่ไหมซึ่งเขาก็ถามกลับมาว่าลืมอะไร เธอจึงบอกว่าลืมอะไรหลายๆอย่างรวมถึงเธอด้วยแต่เขากลับเรียกชื่อเธอขึ้นมาทำให้เธอยิ้มได้แต่มันก็เปลี่ยนเป็นความเศร้าเมื่อเขาถามว่ามันเป็นเธอที่เธอพูดถึงก่อนหน้านี้ใช่ไหม พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นมันไม่ใช่ความฝัน โดยในตอนนั้นเขาได้กรีดหน้าอกของตัวเองก่อนจะดึงมือเขาเข้าไปรองรับบางอย่างในนั้นจากนั้นเธอก็ได้ดื่มเข้าไป สุดท้ายเธอก็กลับมาถึงบ้านโดยไม่รู้ตัวและทั้งหมดต้องขอบคุณเขาพอคิดได้แบบนั้นเธอก็ตบหน้าตัวเองเพื่อเรียกสติกลับมา จากนั้นก็เริ่มเก็บข้าวของที่กระจัดกระจายไปทั่วโดยไม่ลืมเรียกเขามาช่วยทั้งสองช่วยกันขนของออกจากบ้านซึ่งเขาได้ถามเธอว่ากำลังทำอะไร เธอจึงบอกว่าต้องช่วยกันทำความสะอาดบ้านถึงแม้เขาจะลืมแต่มันก็แค่ตอนนี้เท่านั้นเขาจะต้องทำกิจกรรมตามปกติเพื่อให้ความทรงจำกลับมาหลังจากนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าโต๊ะขาหักซึ่งมันทำให้สั่นคลอนไปทั้งโต๊ะซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มีเสียงล้มมาจากในบ้าน หลังจากนั้นเธอจึงได้ใช้ผ้ามัดขาของครูกลับคืนแต่พอลองเดินเขาก็ล้มอีกครั้งเธอจึงให้เขาจับไม้อีกด้านของเธอแล้วเดินออกไปด้วยกันระหว่างนั้นเธอก็เล่าว่าเธอถูกทหารไล่ล่าจนได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าเขาจึงพาเธอกลับบ้านด้วยวิธีเดียวกับที่เธอทำกับเขาในตอนนี้ และยังเล่าถึงครั้งแรกที่ได้เจอกัน ในตอนนั้นเธอตื่นขึ้นมากลางดึกในป่าและเขาก็กำลังมองมาที่เธอแต่พอเห็นเธอตื่นเขาก็วิ่งออกไปเธอจึงวิ่งตามแต่เพราะความมืดทำให้เธอล้มจนได้รับบาดเจ็บสุดท้ายเขาก็กลับมา แล้วสอนวิธีทำแผลให้เธอ จากนั้นเธอก็เรียกเขาว่าครู เพราะเขามีความรู้รอบด้าน นอกจากนี้เธอยังเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเธอและเขาไปตลอดทาง แต่เขาก็มักจะถามว่าทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจริงใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ และเธอไม่เชื่อว่าเขาจะลืมมันทั้งหมด แต่พอคิดว่าเขาลืมไปหมดแล้ว เธอก็ถามอีกว่าทำไมเขาต้องมอบมันให้เธอ เพราะหากเขาลืมทุกอย่างเพราะจิตวิญญาณนั้น เธอก็ไม่ต้องการมัน และจะคืนมันให้เขา ว่าแล้วก็พยายามฉีกเสื้อเพื่อเปิดหน้าอกของตัวเองออก เห็นแบบนั้นเขาจึงถามว่าเธอพยายามจะทำอะไร เธอจึงเข้าไปกอดเขา และบอกให้เขารีบจำทุกอย่างให้ได้ เพราะเธอไม่ชอบที่เขาเป็นแบบนี้ และในตอนนั้นเอง ทหารกลุ่มหนึ่งก็โผล่เข้ามา ซึ่งพวกเขาได้จับครูกดลงพื้น แล้วใช้หอกแทงไม่ยั้ง เธอจึงตะโกนห้ามและขอให้ปล่อยเขาไป ซึ่งทหารนายหนึ่งก็สั่งว่าไม่จำเป็นต้องทำร้ายเขา เพราะมันไม่มีประโยชน์ เพียงแค่จับตาดูไว้ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้เมื่อไหร่ ซึ่งทหารที่คล่อมอยู่บนตัวเขาก็ทำตาม จากนั้นทหารก็พาตัวเธอไปขึ้นเกวียน เห็นแบบนั้นเธอก็ตะโกนกลับไปหาครู และถามว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เพราะเธอกำลังจะถูกทหารพาตัวไปในที่ที่ไกลแสนไกลแล้ว แต่เขากลับหันหลังกลับโดยไม่สนใจเธอเลย นั่นทำให้เธอนิ่งไป และถูกจับขึ้นรถอย่างง่ายดาย ตอนที่ 39 ทหารเข้าไปรายงานให้กษัตริย์ทราบว่า ตอนนี้จับตัวเด็กหญิงได้แล้ว และกำลังอยู่ระหว่างการนำตัวมาที่ปราสาท โดยทหารทุกนายปลอดภัย ไม่ได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายใดๆ พอได้ยินแบบนั้น กษัตริย์ก็บอกว่าถ้ามาถึงแล้วให้ขังเธอไว้ในคุกใต้ดิน ด้านซีวาเมื่อมาถึงปราสาท เธอก็ถูกคุมตัวไปยังคุกใต้ดิน ซึ่งระหว่างนั้นก็มักจะได้ยินเสียงขอร้องอ้อนวอนให้ปล่อยตัวจากคนที่ถูกจับขังไว้ โดยบอกว่าตัวเองไม่ได้ถูกสาปและยังมีครอบครัวรออยู่ที่บ้าน แต่ทหารกลับไม่เคยรับฟัง และยังสั่งให้หุบปากด้วย เธอถูกพาตัวไปไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้น เธอก็เอาแต่นั่งกอดเขา แล้วถามว่าครูเป็นอะไรไป เขารู้ไหมว่าถ้าเสียจิตวิญญาณไปแล้ว เขาจะลืมทุกอย่าง แต่ถ้าเขารู้ก็อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้สนใจเธออีกแล้ว พอคิดได้แบบนั้น เธอก็หยิบสร้อยคอออกมา ซึ่งนั่นทำให้เธอคิดได้ว่า เขาเคยพบว่ามันเป็นของสำคัญของเขา ถ้าเธอเอามันให้เขาดูก่อนหน้านี้ ความจำของเขาอาจจะกลับมา แต่สุดท้ายเธอก็บอกว่ามันไม่น่าจะได้ผล เพราะเขาจำเธอไม่ได้เลย และไม่มีวันจะจำได้ ในขณะเดียวกัน กษัตริย์ได้กล่าวต้อนรับและขอบคุณเหล่าทหารที่ออกไปปฏิบัติภารกิจในการตามล่าตัวเด็กหญิง และหวังว่าทุกคนจะได้รับพรจากพระบิดา หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เหล่าทหารออกไปพักผ่อน รอไม่นานบาทหลวงก็เดินเข้ามา ซึ่งได้บอกว่าได้สวดมนต์ต่อพระบิดาแล้ว ซึ่งพระองค์พอใจมากที่สามารถจับเด็กหญิงมาได้ ตามที่พระองค์กำหนดไว้ จากนั้นกษัตริย์ก็พูดขึ้นมาว่า เขาได้ยินว่าเธอมีอายุแค่7 ขวบเท่านั้น ซึ่งบาทหลวงก็บอกว่าตัวเองก็ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกัน เขาจึงถามอีกว่ามันผิดไหม ซึ่งบาทหลวงก็บอกว่าไม่ผิด และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องจัดการกับเธอแล้ว โดยเมื่อถึงเวลาที่กำหนด กษัตริย์เขาและหลวงพ่อจำนวนหนึ่ง จะต้องประกอบพิธีเพื่อนำวิญญาณออกจากร่างของเธอ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของอาณาจักรแห่งนี้ แต่โชคดีที่พระบิดาบนสวรรค์ทรงเห็นสมควรที่จะประทานพรพวกเขาด้วยคำสั่งสอน พอฟังทุกอย่างจบ กษัตริย์ก็ลงไปนั่งกับพื้นทันที เห็นแบบนั้นบาทหลวงจึงเข้าไปถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาสบายดี จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง พร้อมกับถามว่าเวลาที่ถูกกำหนดไว้คือเมื่อไหร่ บาทหลวงจึงบอกว่าเป็นเวลาเที่ยงวันของพรุ่งนี้ เมื่อถึงเวลาที่กำหนด ซีวาได้เดินเข้าพิธีโดยมีผ้าคลุมไว้ทั้งตัว ระหว่างเดินผ่านกลุ่มหลวงพ่อก็มีเสียงซุบซิบดังขึ้นตลอดเวลา เมื่อไปถึงหน้าแท่นพิธี กษัตริย์ก็บอกให้เธอขึ้นไปบนแท่น จากนั้นเขาก็หันมาบอกกับผู้ร่วมพิธีว่า วันนี้จะเป็นวันที่คำสาปที่กัดกินผู้คนมาหลายปี จะต้องสิ้นสุดทุกคนจะได้รับวันใหม่ที่สดใส พวกเขาจะนำวิญญาณของเด็กหญิงจากอีกฝั่งออกจากร่าง และถวายมันแด่พระบิดา หลังจากกล่าวคำในพิธีจนครบถ้วน หลวงพ่อที่ร่วมพิธีก็ร้องเพลงออกมา ซึ่งเนื้อเพลงพวกนั้นมันทำให้ซีวารู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยได้ฟังจากที่ไหนมาก่อน และในตอนนั้นเอง เธอก็หันไปเห็นดาบที่กษัตริย์ถือเอาไว้ จึงรีบเบือนหน้าหนี ซึ่งเขาได้มาถามเธอว่า เธอมีคำพูดอะไรอยากจะฝากก่อนที่จะเริ่มพิธีไหม เป็นข้อความที่อยากจะฝากให้ใครสักคน แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่มีใครเลย ซึ่งเขาก็พยักหน้าเข้าใจ ก่อนจะถามอีกว่าเธอพร้อมแล้วหรือยัง ประโยคนั้นทำให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกับครู ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความโศกเศร้า สุดท้ายเธอจึงร้องไห้ออกมา พร้อมกับบอกว่าเธอไม่รู้ ตอนที่ 40 ดาบหล่นจากมือของกษัตริย์ พร้อมๆกับร่างกายที่ล้มลงไป ทหารจึงรีบตามหมอมาเพื่อตรวจอาการ แต่ผ่านมา3 วันแล้ว เขาก็ยังไม่ตื่น แม้หมอจะยืนยันว่าร่างกายของเขาไม่มีความผิดปกติอะไรเลย นั่นจึงทำให้ทุกคนในปราสาทอยู่ในอาการกังวล และได้แต่ขอพรให้เขาหายโดยเร็ว โดยบาทหลวงได้มองออกไปข้างนอกที่ฝนกำลังโปรยปรายลงมา ทำให้เขาเชื่อว่าพระบิดากำลังร้องไห้เสียใจ หรือไม่บางทีก็อาจจะกำลังโกรธอยู่ ในขณะเดียวกันซีวาที่นอนอยู่บนเตียงก็เอาแต่คิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งหลังจากที่กษัตริย์ล้มลงไป ทุกคนในห้องต่างก็อารมณ์เสีย ซึ่งในตอนนั้นเขาได้กุมหน้าอกเอาไว้แน่น ราวกับเจ็บปวดมาก ซึ่งเธอสงสัยว่าหัวใจของเขาจะได้รับความเจ็บปวดไปด้วยหรือเปล่า และในตอนนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงเปิดประตู ตามโดยรองเท้าของเธอที่ลอยเข้ามา จากนั้นประตูก็ปิดลง ก่อนจะมีเสียงดังขึ้นว่า เสื้อผ้าของเธอถูกทิ้งไปแล้ว นั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ พอได้ยินแบบนั้น เธอก็ถามกลับไปว่า เจ้าของเสียงเป็นใคร แต่ฝั่งนั้นก็บอกว่ามันไม่สำคัญ เธอจึงถามอีกว่าสุขภาพของกษัตริย์เป็นยังไงบ้าง นั่นทำให้คนคนนั้นแปลกใจมาก ที่เธอเป็นห่วงคนที่พยายามจะฆ่าเธอ ก่อนจะบอกว่ากษัตริย์ยังสบายดี และหวังว่าจะตื่นในเร็วๆนี้ จากนั้นก็บอกอีกว่าเธอควรจะเป็นห่วงสุขภาพของตัวเองก่อน เพราะได้ยินมาว่าเธอไม่ยอมทานอาหารเลย ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่หิว คนคนนั้นจะบอกอีกว่าเธอควรจะกินมันบ้าง เพราะถ้าเธอตายไปทุกคนจะเดือดร้อน นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าช่วงนี้หัวใจของกษัตริย์ค่อนข้างอ่อนแอ ซึ่งคงเหลือเวลาไม่มากนัก เธอจึงถามกลับไปว่ากษัตริย์จะตายไหม ซึ่งคำตอบก็คือไม่รู้ คนคนนั้นยังบอกอีกว่าที่หัวใจของกษัตริย์อ่อนแอ เป็นเพราะกษัตริย์เป็นผู้อ่อนแอ เป็นคนอ่อนโยน และขี้ขลาดจนไม่เหมาะกับบัลลังก์ แต่เพื่อประโยชน์ของอาณาจักรและประชาชน กษัตริย์ต้องแสดงบทบาทเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และทรงเกียรติ แต่เขากลับไม่เคยฟันดาบด้วยความมั่นใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในทางกลับกัน เขากลับโยนภาระนั้นให้ทหารผู้กล้าหาญและภักดีของเขาเสมอ เขาเป็นกษัตริย์ที่ยากจนและน่าเวทนา และคุกใต้ดินแห่งนี้ก็มีไว้เพื่อปกป้องคนดีที่ไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะเป็นเรื่องยากมากที่จะบอกได้โดยการดูว่าบุคคลนั้นถูกสาปหรือไม่ ดังนั้นถ้ามีใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยจะถูกฆ่าทันที เพราะถ้าหากปล่อยไว้อาจจะสร้างความเสียหายในอนาคต ดังนั้นกษัตริย์จึงคิดวิธีที่จะซ่อนคนเหล่านั้นเอาไว้ หากใครถูกสาปอาการต่างๆจะปรากฏออกมาในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งพอถูกขังไว้จนถึงเวลาเหมาะสม ก็จะสามารถแยกได้ว่าใครถูกสาปหรือบริสุทธิ์ เหมือนกับผู้ชายที่ถูกขังในห้องตรงข้ามเธอ เมื่อวานคือวันที่ถึงเวลาของเขา และเขาได้รับการยืนยันว่าบริสุทธิ์จึงถูกปล่อยตัวไป คุกใต้ดินแห่งนี้มีข้อพิสูจน์ที่บอกความแตกต่างระหว่างสีดำกับสีขาว ซึ่งเป็นวิธีที่กษัตริย์คิดค้นขึ้น เพราะเขาไม่อาจจะทนเห็นเลือดหลั่งรินได้อีกต่อไป พอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่ากษัตริย์เป็นคนดีจริงๆ แต่คนคนนั้นกลับบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เพราะท้ายที่สุดมันช่วยเหลือได้เพียงคนไม่กี่คนที่อาศัยอยู่ในเมืองปราสาทเท่านั้น ดังนั้นจึงบอกได้ว่าสิ่งที่กษัตริย์คิดมีแค่ความอยู่รอดของพวกตัวเองเท่านั้น เช่นเดียวกับทหารที่ไม่ได้ต้องการจะฆ่าใคร แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่น เพื่อที่จะได้มีชีวิตรอด ทุกคนต่างต้องการที่จะได้รับการช่วยเหลือจากคำสาป คนคนนั้นยังถามเธออีกว่า เธอมีคนที่อยากคุยด้วยใช่ไหม เพราะแบบนั้นเขาจึงใส่สร้อยคอไว้ในรองเท้าของเธอ และคนที่อยู่ในรูปคือพ่อแม่ของเธอใช่ไหม แต่เธอก็บอกว่าไม่ใช่ เพราะมันเป็นของสำคัญของครู แต่ครูลืมเธอไปแล้ว ได้ยินแบบนั้น คนคนนั้นก็เรียกชื่อเธอออกมา ก่อนจะบอกว่าเห็นใต้ฝาร็อกเก็ตเขียนไว้แบบนั้น พอเห็นว่ามันถูกสลักไว้จริงๆ เธอก็ร้องไห้ออกมา คนคนนั้นยังบอกอีกว่า ทหารกำลังจะมาถึง จึงต้องออกไปก่อน และตอนนี้คงจะเร็วเกินไปที่เธอจะยอมแพ้ พูดจบเสียงท้องของเธอก็ร้องออกมา จึงบอกอีกว่าเธอควรจะกินข้าวให้หมดเพื่อหนทางข้างหน้าของเธอเอง หลังจากที่คนคนนั้นออกไป เธอก็คิดว่าช่างเป็นคนที่แปลกจริงๆ จากนั้นก็กลับไปนอนที่เตียง พร้อมกับมองสร้อยคอในมือ ไม่นานจากนั้นก็ตัดสินใจได้ว่า เธออยากจะอยู่กับครู ในขณะเดียวกัน ครูยังคงเดินเตร่อยู่ในป่า และดูเหมือนว่ากิ่งไม้จะเริ่มงอกขึ้นตามส่วนแตกหักของร่างกายบ้างแล้ว
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย 2 สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน